รถสวยกริ๊บมือเดียวไมล์หลักหมื่น ใครหาอยู่ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับรถสวยกริ๊บมือเดียวไมล์หลักหมื่นที่น้ำอยากมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมนะคะ เป็นตัว Toyota Hilux REVO นั่นเองนะคะ คันที่อยู่ตรงหน้านี้เลยสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด จด สองพันสิบเก้า นะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยสำหรับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ไม่รอช้าดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันดีกว่าว่าคันนี้เขามีความน่าสนใจและรายละเอียดภายในจะสวยกริ๊บอย่างที่น้ำบอกไหมนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะโฉมหน้าก็เป็นโฉมหน้าหล่อนั่นเองนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบดำเงาตัดขอบด้วยโครเมียมหล่อมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์คู่หน้าและที่สำคัญสีตัวถังของเขาเป็นสีบางเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะสำหรับคันนี้บางเดิมโรงงาน แล้วก็สีเดิมไม่เคยทำสีนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยเป็นขอบ สิบเจ็ด เดิมโรงงานเลยนะคะ จับคู่กับตัวยางดันลอปนะคะ ดอกยางเต็มๆใช้งานได้แบบยาวๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ สามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ในตัวตัวครอบเป็นแบบโครเมียมเลย มีคิ้วกันสาดแล้วก็มีฟิล์มกรองแสงให้แล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวน้ำให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างแชสซียังดำสนิทอยู่เลยนะคะ สภาพยังใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะคะ สังเกตท่อเลยว่าสแตนเลสเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับในส่วนของตัวรายละเอียดภายในของเขาจะเป็นโทนสีดำ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ รายละเอียดภายในสวยใหม่กิ๊บเลยนะคะ สังเกตที่พวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย มีแอร์แบ็กนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เลขไมล์เพียง สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมือเดียวสภาพป้ายแดงมากๆนะคะ รายละเอียดภายในคือไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยคอนโซลสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัววิทยุ ซี ดี นะคะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้เลย สะดวกสบายมากๆ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด สังเกตว่าสภาพคือยังใหม่กิ๊บเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็ไมล์เพียง สามหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าแบบอ่าสปอร์ตนะคะ เข้ารูปนะคะ เบาะเดิมโรงงานเลย สังเกตว่าตัวเบาะเดิมโรงงานสภาพยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะคะ คันนี้ นี่เลย แล้วก็เพดานนะคะ เพดานก็ยังสภาพดีไม่มีเป็นขุยเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถยังสภาพแบบป้ายแดงอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับความเดิมของตัวรถก็หัวน็อตเหลี่ยมน็อตคือไม่มีขยับสักจุดหนึ่งเลยนะคะ สติกเกอร์โรงงานทุกอย่างครบนะคะ อันนี้คือออกป้ายแดงมายังไงสภาพยังสวยสมบูรณ์แบบนั้นเลย นี่เลยให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง สำหรับในส่วนของตัวห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วย เดี๋ยวน้ำจะเอาให้ดูนะคะ นี่เลยสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับ รีโว่เขาจะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงกลางสะดวกสบาย แล้วก็เป็นสี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบายด้วยนะคะ นี่เบาะยังสภาพดีๆใหม่ๆเลยนะคะ รถเดิมมาร์คสีมีครบเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับสักจุดหนึ่งเลย แล้วก็ความเดิมของตัวรถนะคะ นี่เลยให้ดูเลยว่าหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ มาร์คสีมีหมดนะคะ สามารถมาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบๆคันกันต่อนะคะ แชสซีช่วงล่างดำสนิทนะคะ นี่เลขตัวถังยังชัดเจนอยู่เลย สภาพยังใหม่กิ๊บมาก นะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้แบบยาวๆเลย ด้านหลังก็มีกันชนท้ายของแท้นะคะ เป็นติดกับตัวรถมาเลยสำหรับคันนี้มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะดำสนิทมียางอะไหล่ให้พร้อมนะคะ มาร์คสีมีครบบาร์โค้ดต่างๆ คือแบบสภาพใหม่กิ๊บเลย นี่ให้ดูเลยว่าช่วงล่างใหม่กิ๊บเลยนะคะคันนี้ คุ้มมากนะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้รถสีขาวด้วยนะคะ สี่ประตูยกสูงขาวเดิมโรงงานเลย ไม่เคยทำสีสักจุดหนึ่งเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เริ่มทีละจุดเลยนะคะ ความเดิมตัวรถด้านหน้า นี่เลยนะคะ ด้านหน้าน็อตไม่มีขยับไม่มีการถอด แล้วก็คานเดิม ความคมเหลี่ยมช่องหม้อน้ำเดิม มาร์คสีมีครบทุกจุดนะคะ อันนี้น้ำก็จะให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ นี่โค้ด L ทุกอย่างการันตีรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาร์คสีทุกอย่างมีครบเลย รถนะคะ รถไม่เคยชนนะคะ สำหรับคันนี้เม็ดอาร์คคมทุกจุดนะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานมอกทุกอย่างมีครบนะคะ ซีลทางมะพร้าวนะคะ ด้านในซุ้มล้อทุกอย่างคือการันตีรถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนมานะคะ น็อตด้านใน แล้วก็ฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยมีการถอดแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถอย่างที่บอกว่าสภาพป้ายแดงนะคะ แล้วก็หน้าหลังเดิมๆ รถไม่เคยทำสีนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยเม็ดอาร์คคมทุกจุดสติกเกอร์โรงงาน ซีลขอบต่างๆ คือการันตีรถเดิมจริงๆนะคะ สามารถมาลองชมลองขับแล้วก็มาดูด้วยตาตัวเองนะคะ ได้เลยนะคะ น้ำเน้นเน้นอยากให้มาดูรถมากกว่านะคะ อยากให้มาดูว่ามันเดิมอย่างที่น้ำบอกไหมนะคะ เพราะว่าน้ำว่าน้ำแบบถ่ายแบบตรงไปตรงมาสุดแล้วนะคะ ให้ดูกันทุกจุดเลย นี่เลย ให้ดูกันทุกจุดจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำยานะคะ น้ำยาหม้อน้ำสังเกตว่าชมพูแบบใสๆเลยนะคะ ยังใหม่อยู่มากๆ เครื่องยนต์นี่แบบใหม่กิ๊บเลย น็อตไม่มีขยับ มาร์คสีมีครบทุกจุดเลย นี่บาร์โค้ดนะคะ สภาพเดิมๆโรงงานเลยจริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องดีเซลเดิมโรงงานด้วยนะคะ สภาพดี โฉมหน้าหล่อนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกระดิ่งหน้าช่องกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ